ทางบริษัทเรานะครับได้มารับทำนะครับ ต่อเติม บิ้วอิน นะครับทั้งหลังนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา Bangkok Boulevard นะครับ ดอนเมืองนะครับทางบริษัทเรานะครับได้มารับทำนะครับต่อเติม บิ้วอิน นะครับทั้งหลังนะครับเราจะมาพามาชมโครงการสวยๆนะครับทำเลดีๆนะครับแล้วก็งานดีๆ ตกแต่งสวยๆจากบริษัทเรานะครับพามาดูกันเลยครับ เข้ามานะครับด้วยโครงการเนี่ยก็ทำให้แต่บางอย่างนะก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากสักเท่าไหร่นะครับลูกค้าก็ทุกคนเนี่ยนะครับก็มีไอเดียเป็นของตัวเองมีสไตล์เป็นของตัวเองฉะนั้นแล้วเดิมตรงนี้นะครับจะเป็นห้องยาวมาถึงตรงนี้ซึ่งเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับแต่คราวนี้ลูกค้าบอกว่ามันเล็กเกินไปนะฮะคราวนี้เราก็ได้ทุบจุดนี้ออกทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้จะเป็น บิ้วอิน ครัวเป็นบาร์นะครับใหญ่ๆนะครับก็เป็น cabinet ทีวีนะครับด้านหลังเป็นครัวฝรั่งแล้วนะด้านหลังเป็นครัวไทยนะครับเราพามาดูการต่อเติม นี่โครงหลังคาทุกอย่างนะครับก็งานเดินไปได้นะครับปลั๊กครัวเดี๋ยวครัวไทยจะมาเดินเข้าตรงนี้นะครับ ระบบท่อ ระบายนะครับเราได้วางไว้นะครับขีดวางไว้แต่เราต้องทำใหม่มันสี่เหลี่ยมนะตรงนี้ก็จะเป็นครัวยาวไปนะครับเดี๋ยวไฟเราก็จะเดินละนะ
เออ เออ
นี่ครับส่วนต่อเติมเราก็ต่อเติมรอบเลยนะครับตัวนี้จะเป็นห้องทำงานเล็กๆนะครับระยะก็ประมาณสักเมตรนิดๆนะครับก็ลูกค้าไม่อยากให้เสียพื้นที่ก็เราก็เทปูนล้อมรอบนะครับก็กำลังเก็บงานกันอยู่สวยเลยทีเดียวครับ ระยะเวลานะครับก็ประมาณสองเดือนพร้อม บิ้วอิน นะครับก็ เรามาเจอคลิปหน้าลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็งานเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะครับในระยะเวลาสองเดือนเนี่ยสวยแบบไหนรูปแบบอะไรเรามาพบกันโอเคนะครับ